ทางกทมก็ สนองพระบรมราชนโยบายนะเกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพคลองแสนแสบนะครับจริงแล้วก็มีดำเนินการมาหลายคลองตั้งแต่คลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรและคลองแสนแสบเพราะจริงแล้วคุณภาพน้ำเนี่ยสำคัญก็คือเรื่องการปล่อยของเสียลงน้ำของเสียก็จะมี2ส่วนคือของเสียจากการล้างพวกไขมันต่างๆกับของเสียจากห้องน้ำซึ่งหลายๆที่เนี่ยมีการปล่อยโดยตรงลงสู่ คลองแสนแสบหรือคลองย่อยหรือบางครั้งเนี่ยเป็นระบบบ่อเกอะบ่อซึมที่เป็นระบบเก่าคุณภาพการบำบัดก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่วันนี้ทาง กระทรวงอุตสาหกรรมได้กรุณา มอบให้ทางชุมชนแล้วก็กทมรับผิดชอบนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีฮะคือการบำบัดน้ำเสียในที่ ก็คือรวบรวมน้ำเสียจากชุมชนบำบัดก่อนให้ได้ระดับ BOD แล้วก็ตัวเลขอื่นที่ได้คุณภาพก่อนจะปล่อยลงลำคลองซึ่งมันจะแตกต่างกับระบบในเมืองนะในเมืองจะเป็นระบบ centralized คือจะเอาน้ำจากหลายๆชุมชนรวบรวมไปแล้วบำบัดที่ศูนย์กลางมีการทำโรงบำบัดน้ำขนาดใหญ่แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่มีความกระจายตัวของชุมชนเนี่ยมันจะต้องเสียเงินในการรวบรวมทำท่อรวบรวมน้ำเสียเยอะเพราะจริงแล้ว on-site ก็เป็นทางเลือกที่ดีโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ติดคลองถ้าเกิดบำบัดน้ำไม่ได้คุณภาพก็สามารถปล่อยลงลำคลองได้ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วผมว่าเราเริ่มทำในหลายชุมชนแล้วนะทีแล้วของลาดพร้าวก็มีทำไปบ้างแล้ว
ของเปรมประชากร
คลองเปรมก็มีแล้วนะครับนั่นแต่ว่าสำคัญคือว่าจะขยายต่อยังไงเพราะว่าอย่างผมว่ามันมีหลายถ้าที่ผมว่าประมาณก็เป็นหมื่นครัวเรือนนะที่อยู่ในคลองแสนแสบเพราะว่าเราเป็นคลองที่กว้างถึง70กว่ากิโลเมตรนะแล้วมีผ่านถึง21เขตแต่ว่ากรุงเทพก็จะเริ่มประมาณ 3,300 หลังคาเรือนก็จะเริ่มเลยเรามีการเตรียมอุปกรณ์น่าจะอีกสัก2 เดือนก็น่าจะเริ่มติดตั้งได้ก็เป็นตัวอย่างคล้ายแบบนี้ครับก็เอาความร่วมมือจากชุมชนแล้วก็ติดบ่อดักไขมันก่อนส่วนบ่อบำบัดน้ำนี่ต้องอาศัยที่อันนี้ก็ประมาณที่ประมาณ10น่าจะ6 ถึง 10 ตารางวานะมีการกดเข็มนั้นในเมืองก็ต้องหาที่ที่
ที่เหมาะ
เหมาะสมตรงนี้ได้ครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าถ้าทำได้ปริมาณถึงระดับหนึ่งเนี่ยคุณภาพน้ำจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ผม
ผมว่าก็มี2ส่วนนะก็คือส่วนหนึ่งก็คือที่เราดำเนินการอยู่ที่รัฐบาลดำเนินการอยู่คือการเอาบ้านที่ลุกล้ำ คูคลองขึ้นอันนี้ก็ช่วยกับจำกัดไอ้กำจัดตั้งแต่ต้นเลยไปอยู่บ้านมั่นคงซึ่งบ้านมั่นคงเนี่ยมีการระบบที่ดีอยู่แล้ว และส่วนหนึ่งก็คือบ้านที่มีอยู่แล้วก็พยายามปรับปรุงขึ้นผมว่าอย่างที่บอกว่าเรามีเริ่มต้น 3,300 หน่วยก่อนที่จะทำอันนี้เอาให้สำเร็จ คิดว่าเท่าที่ฟังท่านรองปลัดอธิบายก็น่าจะภายใน2 เดือนน่าจะมีการจัดหาได้ครับ
ก็ฝากพื้นที่บูรณาการกัน สร้างความตระหนักในการ รักษาโครงการที่ในหลวงมอบให้กับพวกเรานะครับโครงการจิตอาสารักแม่น้ำซึ่งวันนี้เรามารักษาคุณภาพแม่น้ำ รักษาคลองแสนแสบให้ดีขึ้น จึงต้องขอขอบคุณ SCG บริษัทไทยโพลีคอน ที่มาบูรณาการช่วยเรานะครับทั้งสละเวลาสละกำลังคนและสละงบประมาณมาช่วยเรา ก็ฝากให้ชุมชนรักษาไว้ต่อไปนะครับ เรื่องที่ถามว่า จะดูยังไง ตอนนี้เรามีเก็บตัวอย่างคุณภาพน้ำอยู่ โดยกรมโรงงานอุตสาหกรรม จะมีหน่วยงานที่เก็บน้ำมาเก็บไปวิเคราะห์ละ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบหลังจากเสร็จแล้วนะครับ จะดีขึ้นเยอะครับ เราทำคลองเปรมประชากรเมื่อปี2ต้นปี 63 ปัจจุบันคลองเปรมประชากรดีขึ้นอย่างมากนะครับ ดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็เราก็จะทำคลองผดุงกรุงเกษม เรากระจายทำอย่างที่ผมพูดให้ฟังไปแล้วว่าทั่วประเทศ 10 จังหวัดนะครับ ทางเหนือก็มีคลองแม่ข่าทางสงขลาก็จะมีที่ คลองอุตภเปานะครับ ก็ทำนะครับ ก็นำเรียนสื่อเพื่อทราบครับ คลองเปรมประชากรโอ้โหทำเยอะครับ SCG ไปช่วยเราเยอะมากเลย ไป แฟลตตำรวจนะฮะไปตั้งและสร้างและขณะนี้ที่แฟลตตำรวจครับ
ผมว่าก็เต็มที่เพราะมันจำนวนมันเยอะมากนะฮะ
ช่วยกัน ช่วยกัน
ผมว่าก็คือช่วยกันเต็มที่แล้วก็กรมเองก็ต้องเอาจริงเอาจังด้วยเพราะจริงๆแล้วแหล่งปล่อยน้ำเสียอีกจำนวนมากคือโรงงานอุตสาหกรรมหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมซึ่งตอนนี้ก็แต่ละที่ต้องมีบ่อบำบัดของตัวเองก็ต้องไปกวดขันให้บ่อบำบัดพวกนี้ได้การมีการเปิดแล้วก็มีควบคุมคุณภาพน้ำที่จะปล่อยลงมาแล้วก็เป็นตัวแหล่งน้ำเสียใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็เห็นว่าหลายที่ก็คืออยู่ติด คลองแสนแสบก็มีหลายที่คงต้องเข้มข้นตรงนั้นด้วยส่วนเรื่องไอการช่วยสนับสนุนผมว่าเราก็ยินดีรับความช่วยเหลือทุกอย่างครับ
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับท่านปลัดขอบคุณนะครับพี่
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
มือลง ประธานในพิธี ทั้งหมด ปฏิบัติ ขอบพระคุณครับ
มอบพื้นที่เพื่อจัดสร้างระบบบำบัดน้ำเสียชุมชน
พิบูล ท่านผู้ช่วยผู้จัดการการบริการกลางตการ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบและท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกิจกรรมรุ่นอิสลาม 2,035 ครัวเรือน ประชากร 1,100 คน ประชากรส่วนใหญ่นะมีการตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ริมคลองหนาแน่นมาก ส่วนมากเสื่อมสภาพลง การที่ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนกามาลุอิสลามเขตคลองสามวาแห่งนี้ และเรียนกับท่านประธานในพิธีและพี่น้องที่
ท่าน ท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ท่าน
น้ำแล้วก็ช่วยลดปัญหาน้ำท่วม เพิ่มทางเลือกการเดินทางด้วยการขยายเป็นทางเลือกที่น่าจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง และชุมชนก็จะไม่ต้องลงทุนมากก็บำบัดยกระดับน้ำให้ดี คุณภาพถึงจุดหนึ่งก็สามารถปล่อยลงสู่คลองได้ ผมว่านี่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพนะ ก็ถ้าเกิดอยู่ในเมืองตรงศูนย์กลางจะไม่เท่าไหร่ ถ้าอยู่ออกมาขยับมาหน่อยหรือว่าอยู่ริมคลองเลยเนี่ยก็ทำแบบออนไซต์ก็เป็นทางเลือกที่ดีเราต้องกราบขอบพระคุณผู้เกี่ยวข้องทุกทางนะกระทรวงอุตสาหกรรม ทาง SCG ทางไทยโพลีกอนนะครับที่ได้มีทางออกเป็นนวัตกรรม ผมว่าเรามีชุมชนที่อยู่ริมคลองแสนแสบผมว่าอย่างน้อยก็สัก 20,000 หลังคาเรือนนะ เพราะว่าอย่างคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรเนี่ยก็ใหญ่กว่าคลองแสนแสบมากแต่คลองแสนแสบยาวกว่านั้นเยอะ เพราะฉะนั้นผมว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวกทมจะรับไปขยายผลต่อไป ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการดำเนินการขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ ปลัดกรุงเทพมหานครนายณรงค์เรืองศรีนะคะเป็นผู้รับมอบในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตกล้องกลางนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับ เดี๋ยวมีอีกหลายกล้องนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะนายณรงค์เรืองศรีนะคะได้
หนึ่งสองสามครับ ได้ครับ มีอีกหลายกล้องนะครับ
ค่ะซึ่งถังดักไขมันจำนวน 1,500 ถังผ่านนะคะซึ่งสำนักงานเขตคลองสามวานะคะมีกำ
อ้าว ขออนุญาตนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสาม
เสียทั้งหมดเนี้ยไปบำบัดก่อนนะครับเราจะเพิ่มเสร็จแล้วเราจะเอาน้ำนะครับกลับมาใช้นะครับ เพื่อให้เป็นธรรมชาติรวบรวมน้ำเสียที่เราจะทำเข้ามาใหม่จะเป็นระบบปิดนะครับ แล้วเราก็ จากนั้นเราจะเอาน้ำมาเก็บไว้นะครับ น้ำที่เก็บเราจะมาลดธรรมชาติจะบำบัดแล้วไหลซึมลงดินเข้าสู่คลองบึงยาวเราจะไม่เน่าเสีย
แต่นี่มันได้กี่ครัวเรือนเนี่ย กี่ลูกบาศก์เมตร
อันนี้เราได้ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับตัวนี้เรา
แต่ก็ต้องมีถังดอสประจำบ้านด้วย
ใช่ครับอันนี้เราพยายามใช้ระบบเซปติกก่อนใช่ครับ
ก็ต้องฝังดอสด้วย
จะเห็นว่าจากตรงนี้นะครับเป็นระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ
จะเห็นว่าจากตรงนี้นะครับเป็นระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ
ค่ะ พร้อมค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ปักหมุดตำแหน่งเสาเข็มฐานโครงสร้างโครงการ
ส่วนอุตสาหกรรมก็ดีนะครับ SCG ก็ดีนะครับ แล้วก็ ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ให้อยู่ โดยนะครับอาจารย์ชัชชาติปลูกเองปลูกเองเลยนะ น่ารักมากเลยทีเดียวเอาปรบมือดังๆให้ท่านทั้งสองเลยครับผม
ค่ะ
เป็นคือภารกิจที่สำคัญนะครับทั้งนี้นั้นก็เป็นการสร้างภูมิทัศน์สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับกรุงเทพมหานครด้วย ขอบพระคุณอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็รวมทั้งพี่น้องประชาชนทุกๆท่านด้วยครับผม